ฮือฮาผู้จัดดวงใจเทวพรหมโพสต์รวมตัวพระเอกแต่มีหนึ่งคนที่ทำหลุดโฟกัสเป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่อง 3 ที่หลายคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะรับชมกันแล้วสำหรับละครเรื่องดวงใจเทวพรหมเป็นโปรเจกต์ซีรีส์ละครโทรทัศน์ทางช่อง 3 HD ที่เตรียมสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 52 ปีของทางสถานีโดยดัดแปลงจากนวนิยายชื่อเดียวกันของซ่อนกลิ่นก้าวแต้มแพรนัทนาราและร่มแก้วซึ่งเป็นผู้เขียนชุดเดียวกับสุภาพบุรุษจุฑาเทพโดยดวงใจเทวพรหมจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับรุ่นลูกของคุณชายทั้ง 5 ต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพได้แก่ลออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรและพรชีวันล่าสุด 22 ธันวาคม 2565 จ่ายศนีผู้จัดละครได้โพสต์ภาพรวมตัวพระเอกของเรื่องทั้ง 5 คนแต่มีหนึ่งคนที่หลุดโฟกัสนั่นคือเซนต์สุภพงษ์รวมเฟรมอยู่ด้วยแต่จะเล่นเป็นใครนั้นต้องรอติดตามโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าไม่ใช่แค่ 5 แต่มาถึง 6 จ้ะปกติพี่ว่าพี่ไม่ใช่คนตัวเล็กนะเอาดีๆ #56 ลิงจุฑาเทพ #บินกลับมาทำงาน 1 วันมีอยู่จริง #ดวงใจเทวพรหม